พูดจริงว่าเพราะว่าเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเราเราอยากทำให้ทุกคนเห็นว่ามันไม่มีกำแพงหรอกไม่ว่ามันจะ cutting ผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้ามันเหมาะก็คือเหมาะจบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ติดใส่ขาสั้นอยู่แล้ว มันจะบานอีกสักหน่อยก็ไม่น่าเป็นไร
เราเห็นเราเห็นรูปเรารู้สึกว่า
เออเพราะหลายคนบอกว่าท่าโพส
เออ ไม่เอาจริงป่ะบันลงคือมั่นสุดๆว่า เป็นตัวเองสุดๆ ส่วนใหญ่รูปมันจะดีเสมอถ้ามีคนชวนถ่าย
มาต่อกันที่คนนี้กันบ้างค่ะสำหรับต่อธนภพนะคะ โดนแซวคุณผู้ชมนะเพราะว่ามีการโคฟเป็น พีพี เออมีคนเมื่อก่อนคนแซวเยอะว่าแบบหน้าคล้ายกันเหมือนกันอย่างเงี้ยเผยช่วงนี้เขาบอกว่าเขาอินแต่งตัวแบบอินแต่งตัวชุดผู้หญิงปลายปีเนี่ยก็จะมีละครมาอัปเดตด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างนะคะโดนแซวขนาดนี้ไปฟังจากหนุ่มต่อค่ะ
ก็คุยเรื่อยๆครับ อ้าวแต่อย่างพี่แอนนี่คือ เพราะเขาเป็นคนที่ผมอยากทำงานด้วย ผมรู้สึกว่าชอบไฟในตัวเขา มันร้อนแรงดี แต่สิ่งที่ผมเก็บผมแบบจำแม่นเลยก็คือ เขาพิถีพิถันในงานเขา ผมเลยรู้สึกว่า เอ้ย เอาแค่เนี้ย แค่ประโยคสั้นๆ passion มันแบบแน่นมากเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับหนีวิ่งบ่อยมากผมว่า
เรามี skill มั้ยเรามี skill หลังจากที่เราไปซ้อมวิ่งมาเดือนที่แล้ว
skill ไม่มีอาจจะมีขาที่ยาว ผมเดินเร็วสู้ได้ วิ่งหน่อยเดี๋ยวผมเดินเร็วตาม
ถ้าพี่แอนชวนไปละลายพฤติกรรมในแนวแนวนั้น
ก็ถ้าพี่เขาสามารถทำให้ผมตื่นได้ผมก็ไปครับตื่นยากตื่นยากเดี๋ยวนี้มีโซเชียลเดี๋ยวถ่ายส่งกันบ้างก็ได้ หรือเดี๋ยวผมวิดีโอคอลแม้ตอนวิ่งว่าพี่ผมวิ่งอยู่นะฮะ ยุคนี้เอาพูดจริงผมเริ่มอินเสื้อผ้าผู้หญิง พูดจริงว่าเพราะว่าเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเราเราอยากทำให้ทุกคนเห็นว่ามันไม่มีกำแพงหรอกไม่ว่ามันจะ cutting ผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้ามันเหมาะก็คือเหมาะจบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ติดใส่ขาสั้นอยู่แล้ว มันจะบานอีกสักหน่อยก็ไม่น่าเป็นไร
เราเห็นเราเห็นรูปเรารู้สึกว่า
เออเพราะหลายคนบอกว่าท่าโพส
ไม่เอาจริงป่ะบันลงคือมั่นสุดๆว่า เป็นตัวเองสุดๆ ส่วนใหญ่รูปมันจะดีเสมอถ้ามีคนชวนถ่าย ก็มาตรงนี้สิมาตรงนี้
หมายถึงว่าเขากำหนดให้ว่า
แต่ถ้าเกิดว่ามันเริ่มเป็นแบบ สมมติวันหนึ่งเราแบบมี feel เราอยากถ่ายรูปอ่ะ เฮ้ยถ่ายรูปให้หน่อยสิ อันเนี้ยพังแล้ว เพราะว่าเราเราเราไม่ได้มี sense ขนาดนั้นว่าตรงนี้มันจะดี
อ่าถ้าเส้นถ่ายรูปที่ต้องดูคนอื่นด้วย
แต่ถ้ารูปดีสุดนะเอาในชีวิตเลยนะ รูปแฟนคลับ
อ๋อที่แฟนคลับถ่ายให้คือถ้าได้ไปรับแฟนคลับเรารู้เขารู้ทุกมุมแล้ว
มันเหมือนกับว่าถ่ายด้วยความรักอะ เอาจริงปะ
แต่เราแล้วเราแล้ว
เราถ่ายด้วยความตั้งใจ
คือแบบทุกการกระดิกนิ้วที่มันมาจากความรักรักรักอย่างเงี้ย แล้วแบบเอาจริงจะมีใครต้องเลือกรูปให้เราขนาดนี้วะ อะไรอย่างเงี้ยใช่
คนนี้ก็น่ารักตลอดเลยอ่ะ
เขาก็เรียกว่าเป็นแบบเออแต่งตัวแบบยูนิเซ็กเออ
น่ารัก ใช่เดี๋ยวนี้เป็นเทรนด์ที่ที่ที่กำลังมานะคะ
เอาจริงแถวบ้านหนูมีพี่อยู่คนหนึ่งทุกวันนี้ก็คือแทบเอาชุดคุณแม่มา
เออ
adapt แล้ว และเป็นผู้ชายด้วยนะ
เก๋นะ
จริงแล้วคือแบบล่าสุดนี้ไปงานแต่งมาก็คือแต่งชุดคุณแม่มาเลย คือแบบว่าเป็นสูทของแม่กางเกงของแม่แล้วตัวเองตัวเล็กเหมือนคุณแม่ด้วย
อ่ะ
แต่เป็นผู้ชายนะทุกคนแล้วนี่ก็
เออ
เออเก๋เนาะเดี๋ยวนี้แบบรักธรรมชาติจะจะได้ไม่ต้องแบบว่ามีขยะรกโลกไงเสื้อผ้าสามารถเอามา
เก๋ เออ
mix and match ได้ไง
ใช
เอ่
ก็เก๋ดี
อมันก็เป็นดีๆ เป็นสิ่งที่ดีอ่ะคุณผู้ชมเนาะสมัยนี้แฟชั่นมันอะไรก็ได้ไง
ใช่ ใช่แล้วนะคะ
เอออะ